นี่ครับพี่น้อง ว่าวช่างเจ๋งก็ นอนแอกแรกอยู่นี่นะครับบาดนี้ลงนี่ครับพี่น้องไอ้เฮาก็มีแต่กกใหม่นะมองแลนว่าวของ ต้นคนอีสานเนาะเกือบตกลงสาครับพี่น้อง โอ้ยสุยนิดเดียวครับ บ่ต้องย่านมันเปียกครับเดี๋ยวมันก็แห้งครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับต้นคนอีสานเช่นเดิม คือเก่าคนเก่าเนาะพี่น้องตอนเช้าๆเจ็ดโมงเช้าครับผมวันนี้ หลังจากเข้าเรียนไปเมื่อคืนนี้สี่ลำครับ ว่าวจุฬาเซียนจิงว่าวไอดอนแล้วก็ว่าวจุฬาของผม ปรากฏว่าพี่น้อง ลงครับ ล่มเบิดครับ ล่มเบิด ลงตีสองครับผม นี่ครับ นี่ครับเสียกเซียนจิง พอดีเมื่อคืนล่มเบิดครับพี่น้อง ล่มหมดตีหนึ่งกับตีสองครับ นี่พาพี่น้องมานำว่าวมื้อนี้ โอ้ยเมื่อคืนล่ม ล่มช่วงแห้งช่วงเที่ยงคืนครับ แห้งคักครับ กะ ว่าวกะอยู่กับกันหลายลำเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าวาวมันตกอยู่ทิศทางไหน เมื่อคืนนี้ถึงอากาศมันปิดนำครับช่วงตีหนึ่ง ช่วงตีหนึ่ง คืออากาศคือฝนที่ตกครับฟ้าครึ้ม อยู่ทางจังหวัดอุบลครับ โอ้ยจังหวัดศูนย์แห้งครับพี่น้องว่าบ่สอดแจ้งเลย ลมก็บ่เบิด โอ้ย ว่าวเสี้ยนเจ๋งตกอยู่ไกลๆตัวนี้ครับ ตกอยู่บ่ไกลพี่น้อง นี่ครับพี่น้องว่าวช่างเจ๋งก็ นอนแอกแรกอยู่นี่นะครับบาดนี้ลงอยู่ครับบ่ไกลครับ <coughs> จุฬาดวงนี้เพิ่นก็ส่งให้ลูกค้าคือกันครับ โอ้เสียดายครับพี่น้องเสียดายลมบ่สอดแจ้งก็สั่นเอาว่าวลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปนำว่าวเลยครับ นี่ครับพี่น้องไอ้เฮาก็มีแต่กกใหม่นะมองแลนว่าวของ ต้นคนอีสานเนาะ ก็บ่ค่อย กว้างปานใดครับ แล่นไปนำลบต้นไม้ไปนำ แต่เนาะว่าวบาน เดี๋ยวนะครับผมขอเบิ่งเสียก่อน จะบอกได้ว่าข้างต้นไม้ เขาก็เห็นว่าวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เกือบตกลงสาครับพี่น้อง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
โอ้ยสุยนิดเดียวครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับเพราะว่าถ้าตกลงสาก็ เป็นผาล่มครับ โอ้ยเห็นแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นอนเรียบร้อยครับ โอ้นิดเดียวพี่น้องนี่น้องสาครับ นี่น้องสาครับ น้องสาเพิ่นพึ่งจะจกไม้ครับ นี่ครับพี่น้องน้ำใสใส อู้ยปลาปลาปลาเพิ่นเลี้ยงปลานำครับ ต้นนั้นเพิ่นจะเลี้ยงเป็นปลาดุกครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ในที่สุดเราก็มาพอวาวครับผม มาเก็บวาว โอ้พี่น้องวาวลำนี้ แต่งอยู่ประมาณสี่หาเที่ยวครับ กว่าจะขึ้น นี่ครับ ปีค่อนข้างจะแข็งจังหน่อยครับ ร้อยเส้นครับผม แต่ว่าพ่อเพิ่นถือล่มไปเพิ่นดูดมือดีขนาดครับ ธนูกระดังแสบดีครับ ถือว่า ผ่านครับก็สิเตรียมส่งให้น้องเพิ่น มื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมสิปลดเข้าวาวกัน ก็สิล้างครับก็สิฉีดน้ำล้าง นี่แหละครับข้อดีของ ผ้าล่ม ไปครับพี่น้องเข้าก็ได้เก็บวาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหลังจากลงจากลงตีหนึ่งเกือบตีสองครับ ก็เบิ่ง ก็บ่เสียหายหยังครับก็คือเก่าเนาะธนูก็ อยู่คือเก่าขั้นไอ้เข้าธนูบ่ขาดครับผม เดี๋ยวผมสิ กลับบ้านเลยครับบ้าน นี่ครับพี่น้องก็ฮอดหมองผูกว่าวไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้เมื่อยหลาย เขาจะผูกผมจะผูกไว้โกยูค่านะครับโกยูค่าเก่าหมองเก่าหมองเดิม <laughs> บ่เปลี่ยนแปลงครับ นี่ครับสภาพว่าวเนาะก็โอเค ครับผมขึ้นดีครับลำนี้ครับทรายดีทรายหาลมดีพ่อเจอลมแห้งสัตว์ดงดงครับ ดึงแบบดีครับ บ่หมุนครับผม เดี๋ยวถือว่าผ่านมื้อนี้ผมก็สิจัดส่งให้น้องเพิ่นผมตัวนี้ผมจะส่งเป็นโตครับ ส่งเป็นโต ให้เพิ่นเลย พอดีไอ้เพิ่นก็รอหลายมื้อแล้วครับเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ แล้วพี่น้อง ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือเป็นกำลังใจให้ต้นคนอีสานและก็ทีมงานต้นคนอีสานเนาะเมื่อคืนอัดกันจนฮอดเที่ยงคืนครับผม ไอ ขอผมขอฝากแฟนเพจ Facebook ครับวาวจุฬาซิ่งอุบลจะเป็นแฟนเพจจะเป็นแฟนเพจ ของผมเองเนาะพี่น้องเข้าไปกดติดตามหรือไปเบิ่ง ของขายผ้าล่ม หางวาวหรือโค้งวาวหรือหยังแต่ว่าวาวนี่ผมน่าจะงดเฮ็ดแหละครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเป็นโค้งก็ยังเฮ็ดอยู่ครับถ้าว่าถ้าเฮ็ดเป็นโตทรงแบบนี้มันหาลมร่องยากแล้วก็ผมบ่ค่อย มีเวลามาช่วงกลางเว้นนำนะครับเพราะว่าลมร้อนส่วนมากมันจะมายามกลางเว้นเนาะครับ ผมก็เลยบ่มีเวลาลองให้เต็มที่ ผมจะมีเวลาลองให้แต่ช่วงผม เลิกงานครับนี่ครับพี่น้องหลังจากเขาเก็บวาล์วมาแล้วปีกมันสกปรกเนาะเขาก็มาสีดน้ำล้างเลย สีดน้ำล้างเลยครับ นี่ครับผลข้อดีของนะ พ่นสีโค้ง สีดำครับกันมอดแล้วก็ ผ้าร่มครับ นี่ครับสีดเลยครับ นี่ครับบ่ต้องย่านมันเปียกครับเดี๋ยวมันก็แห้งครับ นี่ครับล้าง น้ำออกเลยครับ เพื่อทำความสะอาดให้ ลูกค้านะครับ ผมมีขาดครับ เอาวาล์วมาอาบน้ำตอนเช้าๆครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมถ่าแต่ให้มันแห้งบาน บ่ต้องไปยุ่งเอียงกับมันเลยครับ โอ้สกปรกแห้งพี่น้อง แม่นแท้สีดำแห้งดำเร็วครับ มาล้างออก นี่ครับพี่น้องหลังจากเข้าเรียนมาสกปรกแล้วเนาะวาล์วจักถือฝุ่นจักหยังเนี่ย เข้ากับมาล้างออกแบบนี้ครับข้อดีของผ้าร่มเนาะ สีดออกง่ายล้างทำความสะอาดง่ายแล้วก็พ่นโค้ง พ่นโค้งสีดำ เพื่อที่บ่ให้มอดมันกิน ครับ เอาใจลูกค้าที่สุดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์และสำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ต้นคนอีสานเดี๋ยวต้นคนอีสานไปเฮ็ดงานนะครับพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ